สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมกันเองกับรายการ Len Game Gun
เล่น กัน
สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกมโปเกมอน Unite กับโหมดใหม่ที่มีชื่อว่า Halloween in Mer Stadium นะครับ ไม่รอช้าเราไปลุยกันเลย มา ก็สำหรับโหมดนี้นะครับ มันจะต่างจาก Quick Battle อันเดิมนิดหน่อยตรงที่แบบ Battle Item ของเราเนี่ย มันจะถูกบังคับเปลี่ยนเป็นเนี่ย Pumpkin Toss นะครับ ซึ่งในความสามารถของมันเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาให้ดูรอสักแป๊บหนึ่ง มันเอาไว้ใช้กับโปเกมอนของคู่ต่อสู้ครับ ซึ่งมันจะทำให้คู่ต่อสู้กลายร่างเป็นฟักทอง แล้วก็จะเสียแต้มที่สะสมมา นี่ ดูสิ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเพื่อนเข้าไปอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย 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 เออ เป็นไงเล่ากลายเป็นฟักทองไป เราเข้าไปทำแต้ม เข้าไปทำแต้ม ฮึบ โอเค เออ เอ้ย ขอบคุณที่เด้งผมกลับ ฟาร์ม creep ต่อ เอาสาย Sludge Bomb มากัน เพราะว่าไอเราจะเป็นสายทำ damage ระยะไกลแล้วกันเนาะ ไออะไรนะ ฟุจิกิบานะเพิ่งจะโดน nerf Giga Drain มา แต่ว่าก็โอ้ย โดน buff ท่า Laser Beam เฮ้ย แล้วทำไมข้างบนมันเยอะอย่างนี้ล่ะ ไม่มีใครมาช่วยผมเลยอะข้างบนจะแตกนะเนี่ย I need backup help me boy เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้สิ โอ้ ทุกคน มาช่วยหน่อย
ข้างล่างมีหนึ่งตัวเอง ดังรัวๆเลย
Laser Beam เราใส่ Laser Beam
แตกแล้ว
เรายิงโปร่ง เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย มีคนมาช่วยแล้ว อ้าว นก นกทำอะไร นกทำอะไร นก ตาย ตาย เฮ้ย เซอร์ไนท์ เซอร์ไนท์ไม่ตาย มันเป็นไปได้ยังไงกันน่ะ ไม่เป็นไร เราดังไป แล้วอะไรน่ะ <laughs> กบ คุณไม่มีแต้มสักกะติดหนึ่งนะ
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อือหือ มาทำสตันใส่ผมอะ โอ้ย <laughs> เอออ้าวแล้วผมก็ตายไปเลย เฮ้ยมันเริ่มไปข้างล่างแล้ว
ใช่
เรา เนี่ยข้างบนเหลือเลือดห้าเองครับ เราต้องรีบไป ดันป้อมเขา ไปไปไป
เดี๋ยวไปช่วยข้างบน
เรานำอยู่เรานำอยู่ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน ยิง นี่ไงล่ะ บอกเลยว่าสายเลเซอร์ Solar Beam นี่คือแบบ เฮ้ยเธอเธอมาดังเธอมาดังดีกว่าเธอห้า โอเคไปช่วยล่างไปช่วยล่าง เอ้ายิงไปไหนเนี่ย เฮ้ยไป แอบดังได้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้ว โอ้ shit โอ้ shit ไม่น่าเลย
เอ้าตายแล้วเหรอ
เออตาย <laughs> จะเนียนไปดังซะหน่อย เฮ้ยสิบแปดวิ Thunder เกิด เฮ้ยป้อม
เลือดเต็มอยู่เลือดเต็มอยู่เดี๋ยวไปช่วยข้างล่าง
เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอรอรอ จัดการ ฆ่ามันก่อนแล้วก็ เฮ้ยโอ้โหห้าสิบแต้มห้าสิบแต้มอ้า เอ้ยเล็งไปไหนอะ โหพูริลินได้เลยเนี่ย เฮ้ย
เกียมเกียมเกียม
เฮ้ยเราได้ Thunder
เฮ้ยได้เหรอ
ไปเร็ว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 ทำแต้มทำแต้ม
มันจะฆ่าเรามันจะฆ่าเรา
เอา
กำลังไปกำลังไป
กบไม่ได้ทำ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวผมจะไปทำแต้มแล้ว ผมน่าจะได้แต้มแน่นอน เอาไปห้าสิบแต้ม
เฮ้ยตายหมดตายหมดแต้มเลยแต้มเลย
ตูมเรียบร้อย ได้อีกได้อีกได้อีกสามสิบแต้ม สวย เฮ้ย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 ใครอะ อืมอันติอืมจะมาฆ่าฆ่าผมอะมันเร็วเกินไป อ่ะได้อีกได้อีก อ้าวไม่ได้ <laughs> ตาย เย้ ชนะ ตานี้ ตานี้เราจะเล่น โชว์พิวดีกว่าวะ ลูคาริโอไป ลองเล่นสาย Extreme Speed ดีไหม เออลองเล่นสาย Extreme Speed ดีกว่าแบบ พิวๆอะ ไป มาครับ go ไปไปไป ไปกันเลยอ่าใครไปยังไง โอเค ฟาร์ม เฮ้ยนั่น แย่งกันหน้าตาเฉย โอ้โหแย่งกัน อย่างนี้เลยเหรอ อืมแย่งมั่งแย่งมั่ง แย่งมั่ง เฮ้ย อื้อหือ ทำแต้ม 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 ฮึช ตูม
ด้วย
โอ้ย โอ้ย
จะตาย
โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย อื้อหือ นี่ก็ขยัน โอ้ย เพื่อนไม่ช่วยหน่อยเลยล่ะ
ตรงนี้ก็ไม่มีคนช่วยเลย
เอา คาปิกอนเขาได้ทำแต้มรัวๆเลยนะเนี่ย ฮึบ อื้อหือ ข้างบนนี่แบบ เละ โอ้ย ลืม อื้อหือ โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว แบบนี้แย่นะเนี่ย เออ ทำแต้มมั่ง เอาเลย ก็ทำมาดิ ก็แล้วยังไงอะ โอ๊ย โอ๊ย แล้วยังไง ก็อย่างนี้แหละ ฮึบ เอา โอ้โห ทำไมเขาทีมเวิร์กจัง
อุ้ยแต่ข้างล่างโคตรทีมเวิร์กอะ
โอ้โห ข้างบนแตกแล้วเนี่ย คือแบบกาเบียสเขาปล่อยผมอยู่คนเดียวเลยอะ
อุ้ยสี่สิบลูกโหเมื่อกี้ดังอย่างเดียวเลย
กาเบียสครับ แย่ละ ตานี้ต่อแววจะแพ้ อือ
ไม่มีทาง
ได้อยู่ได้อยู่ ผมปล่อยบนแล้ว เฮ้ย แหลก อืม ผมก็ดังไปเลยละกัน อืม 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 ไงแล้ว ใส่ Extreme Speed เฮ้ย ผมต้องไปดังว่ะ
ใช่
เฮ้ย
ต้องไปดังบน
จะดังทันไหมอ่ะ เฮ้ย ได้อยู่ ห้าสิบ เฮ้ย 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 โอ้โห เรียบร้อย
โอ้ my god สี่สิบลูก
อย่างนี้ผมไป ยังไงดีวะ
รวมบนไหม
เฮ้ย ผมจะไปดังอ่ะ
บนสามบนสามล่างหนึ่งกันป้อม
จะไปดังอ่ะ โอ้โห โดน เอา อืม เฮ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ เฮ้ย มาช่วยกันเตา ช่วยกันเอาทันเดอร์เร็ว
กำลังไปกำลังไป
เร็วเร็วเร็ว อือหือ อือหือเฮ้ย ได้ได้ได้ ไปเร็ว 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 ดังดัง สวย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 
ไปเลยไปเลย
เย้ เขายอมแพ้แล้ว เราชนะ
เย้ ยังไม่ได้ดังเลยห้าสิบลูก
เออ ยังไม่ได้ดังเลย เป็นไงครับ สำหรับโหมดใหม่ของโปเกมอน โปเกมอน โปเกมอน ยูไนท์ สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเล่นเกมนี้กันได้นะครับ อีเวนต์กำลังมาเลย ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ